วันนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะมาตัดนะฮะตัว Syngonium เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ นี่นะครับก็คือ Syngonium เงินไหลมาด่างเหลืองของผมเองนะครับ นี่นะฮะ ต่อมานะครับก็เป็นการเลื้อยนะครับผมจะใช้ เป็นล่อรากนะครับเป็น กระถางเล็ก นะครับเป็นกระถางชำเล็กสำหรับ การล่อรากนะครับ ตัวนี้ผมทำเสาเลื้อยไว้นะครับ ทำเสาเลื้อยไว้แต่ว่า น้องไม่ขึ้นเสานะครับน้องเลื้อยไปนู่นนะฮะ ดูนะครับ เลื้อยไปถึงนู่นเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็นเบอร์เบิลมาร์กนะครับ เบอร์เบิลมาร์กด่างเหลืองนะครับใบใหญ่มากนะครับ ก็ เดี๋ยวกลับมาดูก่อนนะเดี๋ยวกลับมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับมีเขียวออกมานะครับ1ใบ โอเคเดี๋ยวก็ดูใบต่อไปนะครับผม นี่นะครับใบนี้ก็คือเริ่มใหญ่มาเลยนะครับเปิดด่างมาเหมือนกันนะครับใบต่อไปก็ ตัวนี้มาเขียวอีกแล้ว <laughs> ใบใหญ่นะครับเนี่ย ใบใหญ่นี้ก็เกิดสลับเขียวขึ้นมาเป็นใบที่2นะครับเนี่ย เสร็จนี้แล้วก็โอเคผมก็ปล่อยนะครับผมยังไม่ตัดชำนะครับ ก็ไม่เลื่อยเสานะครับอ้อมเสามา มันจะมาเป็นใบนี้นะฮะ นี่นะครับน้องสวยเลยนะครับใบใหญ่ทรงสวยทรงอวบนะครับ ใบต่อมานะครับเขียวอีกแล้วฮะ ใบนี้เขียวอีกแล้วครับเนี่ย เขียวใบที่3นะครับเนี่ย เขาก็สลับมา เป็นใบด่างอีกแล้วฮะ นี่นะครับ ถัดจากใบนี้ไปก็คือด่างหมดเลยนะฮะตัวนี้ด่างนะครับ ใบต่อไปแล้วก็ตอนนั้นก็ลุ้นมากว่าจะออกมาด่างหรือเปล่านะหรือจะเขียวนะ ใบนี้ก็ จะออกมาในแบบของ ด่างน้อยนะครับ แล้วก็เขาก็เลื้อยไปของเขาผมก็ไม่อยากไปขัดเขานะผมก็ปล่อยเขาเลื้อยไป ในพุ่มของเบอร์เบิลมาร์คผมนี่แหละดูดิ นี่นะฮะ ว้าวเลยนะครับเจอใบนี้มาผมก็โว้ สุดๆอะ ผมชอบมากเลยนะก็ไล่มาครับไล่มาตามนี้เลย เขาก็เลื้อยมาเขาก็ลอดมาตรงนี้ ลอดเบอร์เบิลมาร์คผมมาเนี่ย เบอร์มาร์คผมก็ใบใหญ่ใหญ่ดูดิ นะครับ เบอร์มาร์คผมก็ใบโคตรใหญ่เหมือนกันนะฮะ ก็นี่นะครับ มาเปิดเป็นใบไหนไหนใบอยู่ไหน อ๋อ ใบนี้นะครับ เห็นไหมฮะความใหญ่นะครับใบใหญ่แบบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมให้ดู นี่นะครับ ใหญ่จริงนะครับ เห็นในกล้องอาจจะเห็นเหมือนไม่ใหญ่นะครับ แต่ถ้าเรามาเทียบโอ้โหใหญ่มากนะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะฮะ ผมก็วางกระถางรับรากไว้เรื่อยๆนะครับ ก็จะมาเป็นใบนี้นะครับ โอ้โหมาเจอใบนี้สุดยอดเลยนะครับ ด่างเกือบเต็มใบนะครับวากิโรมาเลยนะครับ ดูนะฮะ สวยมากนะครับสวยจริงๆนะครับ แล้วก็ใกล้สุดแล้วครับมาใบนี้นะครับใบนี้ก็ ชุดนี้ก็ยังแบบว่า เป็น ชุดนี้เรียกว่าชุดใบใหม่นะครับใบใหม่ออกมาพอจะถึงยอดแล้วนะครับตรงนี้ก็ยังเป็นแบบ เขียวอ่อนนิดๆเหลืองหน่อยๆเหลืองใบตองอ่อน กำลังจะออกเหลืองเรื่อยๆนะครับเนี่ยฮะ สวยฮะสวยครับสวย นี่นะครับแล้วก็มาถึง ใบปัจจุบันนะครับก็คือพึ่งกลางนะครับ ใบนี้ก็เพิ่งกลางได้เมื่อวานนี่เองแต่กลางมาปุ๊บคือใหญ่เลยนะครับเป็นยอดพอดี นะครับแบบนี้ นี่นะครับก็คือวันนี้จะมาตัดนะครับ เราจะขยายพันธุ์เขาแล้วก็ ทำจำนวนเพิ่มขึ้นเนี่ยเราอยากได้หลายๆต้นหน่อยแล้วก็ ต้องตัดชำนะครับ นี่ครับผมก็ ใช้ตัวนี้เลยครับ ใบมีดนะครับเป็นใบมีดโกนนะครับแบบนี้ กดเข้าไปเลยนะครับขาดแล้วนะครับเนี่ย ครับ กดเข้าไป ขาดแล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็ล่อรากไว้แล้วนะครับผม คือ ต่อไปก็คือล่อรากหมดทุกข้อนะครับ แล้วก็จะตัดไปเลยนะฮะ ตัดก่อนนะครับตัดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ยกออกนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้ก้านสวยมากนะครับก้านด่างสวยมาก ก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือก้านนะครับ ความด่างสวยนะครับของก้านครับ ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะยกออก ใบใหญ่ลายสวยเลยนะฮะเลยนะครับ ชึบ ดูรากนะครับ ยาวเลยฮะดูครับ นับจากยอดมาจะไปหาโคนนะครับ ตัวนี้เป็นใบที่7นะครับ นี่นะฮะความด่าง ความใหญ่ยังใหญ่อยู่นะครับเนี่ยใบใหญ่นะครับ แล้วก้านนะครับก้านก็ด่างนะครับ ฝนตกพอดีเลยครับก็เลยต้องเข้ามาเนี่ยฮะ ตัดเสร็จพอดีนะครับฝนก็ตกลงมาแล้วก็ ตอนนี้ก็ทำต่อยังไม่ได้นะครับก็คือขนของรีบขนของเข้ามาในบ้านนะครับ เป็นวัสดุปลูกที่ผมใช้ เพาะชำนะครับผม ครับ เนี่ยฮะ จะมีความโปร่งพอสมควรเลยนะครับ นี่ครับส่วนตัวนี้นะครับ นี่เป็นน้ำผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับที่ผมจะใช้รดนะครับก่อนที่ จะใช้รด หลังจากที่ชำเสร็จ ก่อนที่จะเข้าอบนะครับผมก็จะรดไว้รอบหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็จะอบ ไว้ประมาณ 30 วันนะครับ ผมก็จะอบไว้ในตู้อบประมาณ 30 วันนะฮะ นี่นะครับ เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับตัวนี้ ใช้เวลาอบ 30 วันนะครับหลังจากนั้นผมก็เอามาไว้ที่ โรงเรือนนะครับโรงเรือนที่นี่นะฮะ ก็อีก2 เดือนเลยนะครับรวมทั้งหมดตั้งแต่ ตอนเวลาปักชำไปนะครับจนถึงตอนนี้ก็ ใช้เวลาไปประมาณ3 เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีใบเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็มีหลอดใหม่นะฮะก็จะประมาณสัก มี2ใบ1หลอดนะครับ นี่สำหรับ ตัวนี้เป็นตอนะครับตัวนี้ก็เป็นตอแม่พันธุ์นะครับตัวนี้ก็ขึ้นใบมา ประมาณนี้นะฮะก็กำลังขึ้นหลอดใหม่ด้วยนะครับสีสันก็ สวยเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ยกมาให้ดูนะครับ ใกล้ๆกัน นะครับก็ประมาณใช้เวลาประมาณ3 เดือนนะครับ3 เดือน ก็จะได้ประมาณนี้นะครับที่ผมชำไว้ก็ นี่นะครับเป็นกระถางไซส์4 นิ้วนะครับกระถาง4 นิ้ว ทุกต้นก็จะประมาณนี้นะครับก็คือจะมีอยู่2ใบ1หลอดนะฮะหลอดใหม่ก็กำลังจะกางนะครับ นี่นะฮะ ถ้าท่านใดนะครับสนใจก็ สามารถสอบถามได้ที่เพจFacebook นะครับบ่าวบ้านนานะครับหรือว่า เป็นแฟนเพจนะครับบ้านนาการ์เด้นนะครับ Instagram ก็บ่าวบ้านนานะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากมายนะครับฝากกดถูกใจนะครับกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ